สายปลดแล้วครับผ่อนแล้วครับ
เอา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  ไม่ต้องเอาขึ้นมาสิตาย <laughs> อย่าเอาขึ้นมาสิหนูกระโดดลงน้ำจริงนะ กูไปด้วยมั้ย
ครับผมวันนี้มาที่บางปะกงครับ มาตกปลาหน้าดินเล่นกันไปด้วยเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะ
ประวัติอะเขาว่าประวัติข้างบนเขาว่าเออข้างบน
โอเคไหม ตามชมครับ
ชื่ออะไรนะจำได้ละ
ตอนนี้เรามารอเรืออยู่ตรงนี้เป็นเกาะนกครับ เกาะนกแล้วก็ตี
มีแต่นก
ตามก่ำมีแต่นกกับงูเหลือม
มีแต่นกกับงูเหลือมงูเหลือมเยอะ
งูเหลือมชมมาก <laughs> ตายบอก
เพิ่งกินแมวไปหมดแล้วเหลือตัวเดียว
แมวอย่าได้มาแถวนี้ แมวหมาแดกเรียบแต่กระพงถ้าเข้ามันจะเข้าตามก่ำเนี่ยครับนี่เราได้ประจวด หลายตัวแล้ว อืมอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะกระชากบื้นเลยอะ
หมด
หมดเลยอ่ะโหหลอกกินเหยื่อเอานี่ ตะบุ๋มไปแล้วครับ
เดิมเลยแหละ
หมายเดิมใกล้ๆ เอาครับ
กุ้งว่ายเปล่า อ๋อว่ายอยู่
ว่ายว่ายว่าย
ผมว่าผมตีอย่าตายก็ได้มันไว้ อะไรเงี้ยตอนนี้มาแล้วครับ
ตัวนี้ไม่น่ารอดมั้งแม่งโดน
ตึกตึกตึกหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วตอนนี้กุ้ง
เดี๋ยวมันจะให้มันตึกตึกกุ้งมันเดินหรือเปล่า
ไม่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 ตึงไปเลย
ตึกตึกป่ะ
อันนี้อันนี้
ไหนตึง
นี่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 ดูดูดูปักนี่อันนี้อยู่ <laughs> อันนี้อยู่เอา เออ พี่น้อยเอออันนี้พี่วัดเต็มดอก
อืมอยู่
อ่าเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วกำลังถ่ายกันโน้นอยู่อันนี้กิน เอ้ยอุ้ย
อ่า
เอ้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไง
หางกิ้วหางกิ้ว
หางกิ่วหางกิ่วมามามาถอยหลังพิมพ์ถอยหลังเอาแล้วครับหางกิ่วหางหางกิ่วเข้า
โอ้ยคาปากพูดกระเด็น
เฮ้ยเฮียผมว่าหางกิ่วกินแน่เลยของเฮีย ดวงมาแล้วหางกิ่วสุดยอดน้องครีม <laughs> เฮ้ยเหลืองทองสวยมาก
อุ้ยลุง
เฮ้ยเอาไปไปต้องใส่กล่องโฟมไว้ดิ
เอาใส่กล่อง
เอาป่ะ
ลงลงลงใส่กล่องโฟมไว้
โฟม
อยากได้เป็นๆอ่ะอยากได้เป็นๆอ่ะโห
อ่ะงั้นขอคนที่ดูจากปลา
แก้ไขครับแก้ไขไม่ใช่หางกิ่วเว้ยเขาเรียกจวดสำลีใช่ไหมไต่
ครับครับ
เขาเรียกตวดจวดสำลีนี่นี่
เนี่ยประจวดสำลีจวด
จวดจวด
จวดอ่านี่คือปลาจวดสำลีอ่า
สำลี
ตัวเหลือง
ปลาจวดสำลีครับแก้ไขแก้ไข
อร่อยไหม
อร่อยเนื้อหวาน
อ่าต้องลอง
อุ้ยอร่อย ต้องลองออกไปเลย ดูดูการดูการผมผมก็นึกว่าไอ้นี่ไอ้หางกิ่วเห็นมันคล้ายๆกัน อ๋อเขาเรียกจวดสำลี นี่ดูนี่เฮียอ๋อน้อดูดูดูอ๋อน้อ่
นี ใส่กระดิ่งให้หมาหน่อย
ใส่กระดิ่งให้หวานหน่อย กี้นี้มันดังมาแล้วครับ วัดไม่ทันวัดไม่ทัน โอ้ย
อยู่เหรอวะ
อยู่วะ
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้
โอ้ย
ย
คักเลยอ่ะ
กระเบนว่ะกระเบนว่ะโอ้ย
น้ำขุ่นเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่ไว้อยู่อยู่อยู่เฮ้ยอยู่อ่ยู่
อยู อยู่
อยู่ไว้อยู่
อยู่สูงแล้วไม่สู้ละ
มันไม่ค่อยสู้หรอกตัวตัวมันเล็กกว่าคันเยอะ
นี่ใครอะ อะไร
อืม
ไม่รู้
ดูกันครับปลาอะไร
เอาไป
สมอสมอสมอ
ไอ้กระดิ่งหายไปไหนกระดิ่ง
กระดิ่งลงน้ำไปแล้ว
น้ำแล้ว
ไปเทียวัดลงน้ำไปแล้วโอ้
เอ้าเฮียไปถุงมานี่ เอ้
นี่ปลาอยู่นี่โธ่มันหลอก
ย ไอ้ปลาอยู่นี่
ดูก็ถุงพลาสติก
ลูกนี่หว่า
ไออกไออก
มันกระดึกกระดึกกระดึกอยู่ตั้งนานแล้ว
ตัวนี้แข็งอันเดียวนี้เฮียจะไปเลี้ยงมัน
เออ
ไอ้นี่เลย
ตัวอ้วนด้วยอ่ะ
เอาวะ
เอาใส่นี่ไปเลยฮะ
ไปไปก่อนนะ แต่ตาหักแง่งนะ หักแง่งไหม
ไม่
หักมัน
ไม่
ต้องหัก
จะตายนะ
ต้องฮะไม่ต้องฮะ
อ่าเอาเอาไปเลี้ยงด้วย
ไม่ต้องหักค่ะ
ตัวไหนไม่รอดก็กิน
เออครับ
ตัวไหนรอดก็เลี้ยง
ตัวไหนก็ลืม
สายบุญวันนี้วันนี้สายบุญ
โอ้โห นี่สายบุญโอ้ยไออุกไออุกไออุก
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนเบ็ดทิ้งเลยโยนเบ็ดทิ้งเลย เออ เช็คสายเช็คสาย
ดูเหงื่อ
<laughs> ร้อนชิบหาย
วัวแม่งล่อเหยื่อกูไปแล้วเนี่ย
พี่ยกให้พี่ยกให้
ให้มันรู้
อ๋อ
จวดสำล
จีวดสำลีครับไม่ใช่หางกิ่วมันคือจวดสำลี
มันกัดเหรอพี่
ผมได้แล้วครับ เย่มาถึงแล้วปลาจวดบางปะกงตอนนี้รู้สึกจะโดนฝูงปลาจวดแล้วครับตัวเหลืองสวยเชียว เดี๋ยวมา ดูกัน กดแน่โอ้โหจวดเว้ยแน่นอน ลึกอีกแล้วว่าแล้วทีแรกร้อนมากฝนตกแน่เลยแล้วมันก็จริงด้วย เอ้ แพ็คโค มาฝูงเดียวกันเนี่ย มามาครีมนี่ครับ
เออ
อ่าโหของครีมนี่ฝูงเดียวกันครับตอนนี้ตกตอนฝนเลย ปลาจวดยับอันนี้อันนี้ให้ให้ใส่เขาปลดให้ นี่ครับนี่โหสีจะสวยมากครับ
คุย
โอ้ยนกนางนวลบินว่อน ฝูงปลาเล็กขึ้นแน่เลยน้ำอย่างนี้
ไงมันก็บอก
เออ มาแล้วโอ้โห ไม่ลึกไม่ลึกครับเฮียไม่ลึก
หรือเปล่าอ่ะ
ไม่กินไม่กินโอ้โห กินแล้วไอ้ตีกายหย่อนแม่งตรงเรือแหละ นี่มาอีกแล้วครับปลาจวดสีเลยครับท่านผู้ชมทุ่มเทมาก <laughs> ทุ่มเทมากเดี๋ยวมาดูกันเป็นตัวอะไร
ถุงขยะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเย่เย่เย่เยอะกลางฝนครับ เยอะกลางฝนสวิง สวิงไม่เฮียเอาเอาอันนี้ก่อนเฮียเอาอันนี้ก่อนทีละตัวโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียโดนของใหญ่ ไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นไร เอาอันนี้ก่อนเฮียทีละตัวโอ้โหกดกด โอ้ย เอาเอาครีมไปครีมคันนี้ก็กินครับ โอ้ยเฮีย ตัวอะไรเฮียโอ้ดูโอ้ย โอ้ โอ้โห สุดยอด โอ้โห อันนี้อันนี้อะไรอันนี้
หางคิว
อันนี้หางกิ่วแน่นอนครับ โอ้โห
ไอทีมมา
สุดยอดครับเฮียเฮียโดนโทฟี่แล้ว
จับจับนี่จับ
เฮียโดนโทฟี่แล้วครับ หางกิ่วแน่ๆตัวนี้ นะครับตอนฝนตกนี่นี่ครับโอ้บอกแล้วหางกิ่วหางกิ่ว ท่ามกลางสายฝนกับ ไซส์เป็นโลครับตัวนี้
สองโล
สุดยอดสองโลได้ครับ สุดยอดเย้เฮียโดน trophy แล้ว
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
หนึ่ง
นี่ครับชักภาพกันหน่อยสุดยอด
หน่อยหน่อย
มองมองหนึ่ง
นี่ สายอะไรครับสายอะไร
สายดำสายดำ
สายดำสายดำครับผม
อย่างใหญ่เลยครับ
บางปะกงมาได้เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้เลยครับสายสวยๆ โอ้โหเยอะกลางฝนเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สุดยอดเลยครับ สีสวยตัวนี้
ไม่น่ารอดตัวนะ
ไม่รอด
โอ้โห
เอาปลามาเอาโอ้ยตรงนู้นโดนอีกเดี๋ยวผมยิง ตะวิงอยู่ โอเค โอเค นี่โอ้ย มาแล้วโทฟี่คันหนึ่งครับ อุ้ยโอ้ยขาดอุ้ย กำกระพงครับ ช่วงนี้มันไม่เข้าถ้าเข้าเราก็จะ หย่อนในกำเนี่ยครับ กระพงชอบเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย กับปากแม่น้ำบางปะกงครับผม ด้านนี้จะเป็นเกาะนกนะฮะ แต่ปลายคันไม่ลงเท่าเมื่อกี้นี้ <laughs>
ไม่ใหญ่อ่ะ โอ้ปรากฏไหมนะ
ปรากฏปรากฏเออยกได้เลยโอเค
เห็นมันขาดเลยเสียวไง
นี่มาแล้ว ครับ เออลมฝนลมฝน อันนี้ฝนฝนจะตกอีกรอบแล้วปลาเริ่มกินครับโอ้โหกดหนักกดหนักเฮียหวิงมาเฮีย เฮียหวิงมาเฮีย โอ้ยดูกดดูกด โอ้ตัวนี้ไม่ต้องใช้หวิงครับตะกั่วหนักเฉยๆเย่ เรียบร้อย เต็มปาก กุ้งคาปากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห โหแน่นอนบุ๋ง เย่ จะขึ้นหลังคา เท่าเดิมเนี่ยเกินมิด เกินมิดโอ้โห ครับ
สองตัวพร้อมๆกันเลยครับ
สองตัวพร้อมกันเลยโอ้โหสุดยอด เนื้อดีกินอร่อยครับจวดตัวสีสวยมาก
มันกินเฝ้าไปเรื่อยๆก่อน
อืมใช่ น่าจะมีฝูงนะฮะกินไปจวดเข้าจวดเข้า
เออ ชวบ
โอ้โหเย้เต็มเต็ม
หมานหมานหมาน
มาแล้ว
แต่จะปิดคลิปไปกินกับน้ำดี
นี่แหละจวดสำลีนะครับอร่อย
ตลาดไม่มีขายอะครับ
เออตลาดไม่มีขายนะอย่างเงี้ยหายากต้องตกกินเองอยากมาอยากได้ต้องตกกินเองนะครับปลาแบบนี้ สีสวยสด อืม
แอล
โอ้ยูเอลโคตรมันดูโอ้โห นี่แหละโอ้โห ยูเอลแม่งมันอย่างเงี้ยแหละ เกยผมว่าเยอะคันนี้มันว่ะเลย <laughs> ไม่อดตาย เฝ้าเบ็ดกันอยู่ครับ พากิรติมานั่งเฝ้าเบ็ด
ไม่เคยเลยนะเนี่ยแบบนี้
อืม
ครั้งแรกเลย บางปะกง
จริงดิ ไม่เคยเหรอ
ไม่มันลงมาปะกงยังไม่เคย
ตัดตัดดีกว่า
เฮ้ยสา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 ย
ตัดดีกว่าตัดดีกว่า
ถ่ายดิถ่ายดิ
ถ่ายอยู่เฮียหวายเฮีย งูอะไร
โดนติด โดนตัดติดตัวไม่รู้อ่ะ
งูอะไรอ่ะ โอ้ยอันตรายอันตราย
อ๋อเอ็นดูอีนี่อีนี่
พักนี้เจองูบ่อยจัง
ระวังนะเว้ยอย่ายุ่งกับมันนะ
ทำไมดำขึ้น เดี๋ยวหนูหาอะไรเคลียร์ก่อน เดี๋ยวหนูหาอะไรงัดเอง ไม่ต้องเอาไปไว้ไกลๆเลย
อันนี้ จะปลดจะปลดมัน
จะปลดใช่เกี่ยวหนังมันนิดเดียว
กดให้ มานี่มานี่มันติดหนังแล้ว
อ่ะ
ใช่
อ่ะ อ่ะ อ่ะไต่ปลดให้ครับอ่ะผ่อนแล้วครับ
เอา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  ไม่ต้องเอาขึ้นมาสิตาย อย่าเอาขึ้นมาสิหนูกระโดดลงน้ำจริงนะ
ตัดเลยตัดเลย
อันนี้สายสดไม่อดตายครับ
ส่ง
เรามาตกปลาที่แม่น้ำบางปะกงจะปลาที่กินตอนนี้ก็จะเป็นปลาจวดครับกับปลาปลาหางกิ่วปลากระบอก
หาก่อน เราน้อย
กุเราน้อยก็มีมาบ้างครับมันตัวไม่หนาเหมือนตอนเช้าฮะตัวเช้าตัวหนาว่ะ พอสนุกสนานครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชม
ยังเดี๋ยวได้ตีสกเบน
โอ้ยังเงี้ยบอกเดี๋ยวรอกระเบงก่อน <laughs> เห็นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้กระเบนเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง โอเคคุณครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ปิดคลิปไปแล้ว ไต่ปลดให้ครับผ่อนแล้วครับ
เอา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  ไม่ต้องเอาขึ้นมาสิตาย อย่าเอาขึ้นมาสิหนูกระโดดลงน้ำจริงนะ
<laughs>